การสครับผิวช่วยเรื่องสิวได้จริงไหม หรือทำให้แย่ลง มาฟังคำตอบจากหมอเหมี่ยวกันนะคะ การสครับผิวนะคะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่หลายคนใช้เพื่อหวังให้ผิวหน้าดูเรียบเนียน แล้วก็ช่วยเรื่องลดการอุดตันค่ะ แต่สำหรับคนที่มีปัญหาสิวนะคะ โดยเฉพาะสิวอักเสบ ต้องระมัดระวังในการใช้สครับผิวเป็นพิเศษนะคะ การสครับผิวก็คือการใช้เม็ดบีดหรือว่าสารที่มีลักษณะหยาบมาขัดถูผิวเพื่อช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกไปนะคะ ซึ่งหากทำอย่างถูกวิธีแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่เม็ดสครับไม่หยาบจนเกินไปเนี่ยอาจจะพอช่วยลดการอุดตันสำหรับผิวบางประเภทได้บ้างค่ะ แต่ถ้าเป็นสิวอักเสบอยู่นะคะ การสครับผิวจะยิ่งเป็นการรบกวนผิวอย่างรุนแรงเลยนะคะทำให้สิวอักเสบมากขึ้นได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะเม็ดสครับที่หยาบเกินไปหรือว่าการขัดถูที่แรงเนี่ยอาจจะทำให้เกราะป้องกันผิวตามธรรมชาติของเราเสียหายได้ค่ะ ฉะนั้นนะคะสำหรับผิวที่เป็นสิว การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ผลัดเซลล์ผิวแบบชนิดทานะคะ เช่น BHA หรือ AHA แบบอ่อนโยน น่าจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสมและอ่อนโยนต่อผิวมากกว่านะคะ อย่าลืมติดตามสาระเรื่องราวดีๆ จาก Kanwara Clinic ในคลิปถัดไปนะคะ